ที่นี่นะครับอยู่ในจังหวัดหนองคายอำเภอ สังคม ซึ่งอยู่ในช่วง ฤดูของการบวชสามเณรฤดูร้อน ผมและคณะของแม่ชีก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเหล่านั้น ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ก็จะเก็บภาพต่างๆ บรรยากาศต่างๆ ให้ ได้ดูกันตลอดเลยนะครับ
ที่เห็นเนี่ยค่ะนานๆทีได้เข้าเมืองหนองคาย ก็เลยต้องซื้ออาหารที่แมคโคร ไว้พอสมควร ก็เหลือเวลาที่เณร จะต้องบวชอีกประมาณ10 กว่าวัน 15 วันนะคะ นี่เป็นการดูแลจากญาติโยมส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแรงกายของแม่ชีที่ท่าน ปฏิบัติภารกิจช่วงนี้ในการดูแล สามเณรแล้วก็การปฏิบัติธรรมของท่านด้วยค่ะ วันนี้เกินงบค่ะ <laughs> วันนี้เกินงบ แต่ว่า ก็ของทุกอย่างก็ได้ใช้อะค่ะ ได้ใช้ได้อย่างคุ้มค่า
ถ้าใครมีจิตศรัทธานะคะ ให้สามารถมาร่วมบุญทำอาหารให้น้องเณรได้มีอาหารเช้าแล้วก็อาหารเพลนะคะ อย่างที่เห็นนี้ สามารถโอนปัจจัยมาได้ตามรายละเอียดที่ลงไว้ในคลิปนะคะ
คณะของแม่ชีที่ได้มาปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะ ส่งเสริมสามเณรให้ ได้รับการศึกษาพระพุทธศาสนาในช่วงของ ฤดูร้อนนี้ให้เสร็จสิ้นไปด้วยดีอย่าง มากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของวัดในเรื่องของข้อปฏิบัติของตนนะครับ ก็ต้องประพฤติควบคู่ไปไม่ได้กาดสายเลยเหมือนกัน
สถานที่สัปปายะ สถานที่สัปปายะนี้ก็คือโคจระ โคจระที่เราจะโคจรไปนะคะ มีความสัปปายะ แต่ว่าถ้าสถานที่ไม่สัปปายะคือสถานที่ในการโคจระสัมปชัญญะก็จะไม่เกิดขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะมีสถานที่ที่สัปปายะต่อการโคจระสัมปชัญญะ คือให้การโคจรของท่านเนี่ยค่ะ มันสร้างสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นได้
นี่ก็เป็นภาพ บรรยากาศนะครับที่ คณะแม่ชีและคณะญาติโยมต่างๆนะครับ ได้ช่วยกันถวายอาหารกับสามเณรในช่วงของ ภาคเพล ในวันนั้นๆ ส่วนนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับที่ต่างวันต่างเวลากันไปนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นแหละถ้าแม่ซื้อนั่นแหละเพื่อนเขาจะตามไม่ทัน
ส่วนในช่วงของภาคเช้านะครับ ผมก็จะติดตามพระท่านไปบิณฑบาตด้วย และนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ติดตามสามเณรไป ช่วยรับบิณฑบาต เดินมาบิณฑบาตกับสามเณรตัวเล็กนิดเดียว <laughs> เนี่ยข้างหน้า ก็จะเป็น พระภิกษุและสามเณรพระภิกษุนำหน้าสับนี่มีสามเณร3รูป แล้วก็ โยมมาช่วยรับบิณฑบาต1คน
ทานที่ให้อุทิศให้แล้วในโลกนี้เริ่มสำเร็จประโยชน์แก่ที่โลกนี้ไปแล้วได้กันนั้นอีที่ทางบัติทางตุงหั่งขออิทธิผลในท่านปรารถนาและตั้งใจและ คิปะแม้ว่าสำเร็จ
โอเค
จงสำเร็จด้วยสัมพันธ์
เมื่อพระท่านบิณฑบาตเสร็จนะครับ ญาติโยมตระเตรียมสิ่งของสำหรับถวายพระเสร็จ ส่วนแม่ชีหรือคณะของแม่ชีก็ตระเตรียมอาหารเพื่อที่จะถวายพระภิกษุและสามเณร ด้วยเหมือนกันนะครับ จากนั้นคณะของแม่ชีก็จะรับอาหารเป็นลำดับต่อไป
ตั้งใจศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน ดูก่อน
ก่อนที่ทุกๆอย่างนะครับจะ สำเร็จเสร็จลงไปด้วยดีนะครับ ก็จะพาทุกๆคนนะครับไปดูภาพบรรยากาศของการจัดเตรียมอาหารที่สำหรับถวายพระของคณะของแม่ชี
มันเป็นของของ เราจึงเข้าไปครอบครองสิ่งเหล่านั้นถ้าของ
ต้องบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด ความจริงนะครับก็มีการถวายไม่ว่าจะเป็นน้ำโกโก้ในภาคบ่าย หรือตลอดทั้งวันเลย ก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ถ่ายให้ดูบางส่วน ในกิจกรรมครั้งนี้นั้นนะครับ ผมก็มีส่วนร่วมในการ ดูแลสามเณรด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ห่มจีวร เล่านิทานธรรมบท และก็พาสามเณร วาดภาพระบายสี ก็เป็นเรื่องหลักๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ อานนท์ต้องลงอันนี้ด้วยอานนท์นี่ต้องลงเส้นดินสออ่ะทับเส้นอันนี้เข้าไปเข้าใจไหมทำเหมือนพี่กัน
ก็อยู่นั่นไง
ให้มันดำ
ลงเส้นอะไร
เส้นดินสอไอ้ลงไป
จะวาดจะว่าไอ้
ใช่
ทำแบบ
ทับเส้นเดิมของเราอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อานนท์ช้าๆ
ก็เหมือนที่บอกนะครับว่า สามเณรที่บวชเข้ามาก็เพื่อที่จะศึกษาและเรียนรู้ธรรมะแม่ชีฉัตรพิมลก็ได้เป็นอาสา หรือว่าถวายความรู้ หรือว่าเล่านิทานธรรมบทให้กับสามเณรฟังนะครับ ทุกคนก็จะ เกิดความประทับใจและสามารถที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้
การให้สิ่งของหรือแบ่งปันสิ่งของจะนำมาซึ่งความสุข และคนที่ได้รับสิ่งของก็จะรักเราด้วย ใช่ไหมน้องอนนท์เวลาน้องอนนท์มอบสิ่งของให้พี่กัปตัน พี่กัปตันก็จะ รักน้องอนนท์
ถ้าเป็นคนขี้เหนียวแล้วจะไม่ได้สิ่งตอบแทนจะได้แต่ผลเสียครับ
การให้ทานเป็นสิ่งที่ดีจะได้ มีการตอบแทนและจะมีคนรักเรามากขึ้น ถ้าขี้เหนียวจะไม่มีคนรักครับ
ส่วนอาจารย์แม่หนิงนะครับ ก็จะมีส่วนร่วมในการนำพาสามเณรนะครับ ให้ความรู้ถวายความรู้เกี่ยวกับมรณานุสตินะครับ ให้สามเณรใช้ชีวิตด้วยความ ไม่ประมาทในการต่อไปนะครับ
ว่ามีคนบนโลกใบนี้ไหมที่ไม่ตายมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี สามเณรตายไหม
ตายได้ครับ
ตาย พระตายไหม
ตาย
แม่ชี
ตาย
ต้นไม้
ตาย
กบ
ตาย
เขียด
ตาย
มด
ตาย
ตาย ตายหมดเลย ยุง
ตาย
ตาย แล้วยุงมีอายุเท่าไหร่
7 วัน
7 วัน
7 วัน ช้างมีอายุเท่าไหร่
50 ปี
ประมาณ50ม้ามีอายุเท่าไหร่
10
10แสดงอันนี้ถ้าเรียกว่าอายุไข แล้วมนุษย์ล่ะ มนุษย์เรามีอายุเท่าไหร่
100 ปี
เนี่ยโอ้ยายนี่นะให้100เลยเหรอ
ไม่ร้อยเลย
เออ
มีหลายคนแล้วครับพี่
เออใช่ใช่คนสมัยก่อนอยู่ได้เป็น100 ปี แต่ทั้งหมดแล้วทุกคนก็ต้องเดินเข้าสู่ ความตาย
แน่นอนนะครับ เพื่อให้การบวชครั้งนี้ผ่านไปอย่างมีความหมาย พระท่านก็จะส่งเสริมให้สามเณร ทำวัด ปฏิบัติเพื่อที่จะปลูกศรัทธาส่งเสริมปัญญา หากทุกๆท่านนะครับผ่านมาดูวิดีโอนี้นะครับ ให้รู้ว่าวิดีโอนี้เสร็จเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งการบวชสามเณรฤดูร้อนจะสิ้นสุดในวันที่ 20 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับ หากท่านใดต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะติดต่อทางข้อความในเพจนี้หรือในเฟซนี้ได้ ส่วนผู้ใดที่ดูวิดีโอเกินวันที่ 20 เมษาไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่ทุกคนมีใจจิตใจอนุโมทนา ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลแก่ผู้ที่ทำวิดีโอนี้แล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเดินทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะแม่ชีกับการบวชสามเณรฤดูร้อน ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะมีจิตคิดอนุโมทนา ร่วมสร้างสิ่งดีๆไปด้วยกัน สาธุธรรมนะครับ